สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ คดีที่จะมาเล่าในวันนี้เกิดขึ้นในประเทศแคนาดา เป็นเรื่องราวด้านมืดและด้านสว่างของนายทหารยศพลอากาศเอกคนหนึ่ง ย่านออลีน เป็นย่านชนบทอยู่ในเมืองออตตาวา เมืองหลวงของแคนาดา ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของเมือง อยู่ห่างจากใจกลางเมืองออตตาวาประมาณ 16 กิโลเมตร ในเดือนมกราคมปี 2009 ครอบครัวโรเจอร์ที่อาศัยอยู่ในย่านออลีน กลับจากการไปเที่ยวเมืองโตรอนโต หลังจากเข้าไปในบ้าน ขณะที่ลูกสาววัย 15 ปีกำลังจัดเสื้อผ้าของตัวเอง ก็พบว่าชุดชั้นในที่อยู่ในลิ้นชักในห้องนอนหายไปหมดเลย รวมทั้งกระโปรงสีแดงในตู้เสื้อผ้า รองเท้าส้นสูงอีก 2-3 คู่ ชุดว่ายน้ำ และภาพถ่ายบางส่วนก็หายไปด้วย สองสามีภรรยาจึงรีบแจ้งความ เรื่องราวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในย่านออลีน ในช่วงปี 2008 ถึง 2009 ในออลีนเคยเกิดคดีลักทรัพย์ตามบ้านที่คล้ายคลึงกันนี้มาแล้วทั้งหมด 34 คดี โดยหัวขโมยคนนี้จะขโมยเฉพาะชุดชั้นในผู้หญิง ตำรวจออลีนเตือนให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวัง แต่ทางตำรวจก็พยายามตามสืบอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ จากย่านออลีนขับรถ 2 ชั่วโมง ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ก็จะถึงย่านทวีต ก็มีคดีลักษณะนี้เกิดขึ้นเช่นกัน เมดิสันวัย 35 ปี สถานะโสด เธออาศัยอยู่เพียงลำพังในย่านทวีต บ่ายวันหนึ่ง ในเดือนพฤศจิกายนปี 2009 เมดิสันกลับมาถึงบ้าน วันนั้นเป็นวันเกิดของเธอ เธอเข้าไปในห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า และเตรียมตัวไปฉลองที่บ้านของเพื่อน แต่เมื่อเข้าไปในห้องนอนกลับพบว่าลิ้นชักตรงหัวเตียงถูกเปิดออก ของใช้ส่วนตัวในลิ้นชักก็หายไป แต่เมดิสันไม่ได้แจ้งความ เพราะว่าของที่ถูกขโมยไปเป็นของที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัว คืนก่อนเมดิสันจะไปนอนค้างที่บ้านเพื่อน ก่อนเธอออกจากบ้าน เธอตรวจสอบอย่างดีแล้วว่าปิดประตูปิดหน้าต่างหมดทุกบาน แต่วันรุ่งขึ้น พอกลับมาถึงบ้านกลับพบว่าในห้องนอน ลิ้นชักที่เก็บกางเกงในไว้เปิดค้างอยู่ และไม่มีกางเกงในเหลืออยู่เลย ในห้องหนังสือมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้เปิดใช้งานมาหลายปี กลับเปิดเครื่องอยู่ บนหน้าจอมีข้อความว่า เชิญแจ้งความเลย ฉันจะให้ผู้พิพากษาดูว่าของในลิ้นชักหัวเตียงของเธอมันน่าเร้าใจขนาดไหน ย่านทวีตอยู่ตรงกลางระหว่างเมืองโตรอนโตและออตตาวา มีประชากร 5,200 คน ทุกคนต่างก็รู้จักกันหมด เป็นย่านที่เงียบสงบ ทุกคนเป็นมิตรต่อกัน แต่ทว่าตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปี 2007 กลับมีหัวขโมยปรากฏขึ้น โดยขโมยเฉพาะชุดชั้นในของผู้หญิง คริสติน วัย 20 ปี อาศัยอยู่เพียงลำพัง คืนวันนั้นเธอกลับมาจากข้างนอก เดินจากโรงรถเข้าไปในบ้าน เธอเห็นเงาดำของร่างสูงใหญ่ วิ่งออกจากห้องรับแขก คริสตินยังนึกว่าเป็นลูกของเพื่อนบ้านมาแกล้งอำเล่น แต่เมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องนอนกลับพบว่าชุดชั้นในที่อยู่ในลิ้นชักหายไปหมดเลย และช่วงไม่กี่ปีหลังจากนั้นก็เกิดเหตุลักขโมยชุดชั้นในผู้หญิงอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ทางตำรวจพยายามตามสืบ แต่ก็ยังไม่พบร่องรอยใดๆ คืนวันที่ 17 กันยายน ปี 2009 คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวกับลูกวัย 8 ขวบกำลังนอนหลับอยู่ ตอนตีหนึ่งมีผู้ชายสวมหมวกไอ้โม่งบุกเข้ามาในบ้าน และทำการล่วงละเมิดเธอ และยังถ่ายภาพไว้ด้วย จากนั้นก็จากไปตอนประมาณตีสาม คืนวันต่อมาผู้ชายคนนี้ก็กลับมาอีกครั้ง และทำแบบเดียวกับคืนก่อน แถมยังเอาชุดชั้นในของเธอไปด้วย 1 สัปดาห์ต่อมา มีผู้หญิงที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง ถูกล่วงละเมิดอีกหนึ่งราย เป็นผู้ชายที่สวมหมวกไอ้โม่ง และถ่ายรูปไว้เหมือนเช่นเคย การกระทำต่างๆใช้เวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมงครึ่ง หญิงสาวถามผู้ชายคนนั้นว่าจะจัดการเก็บเธอไหม ผู้ชายตอบว่าไม่จำเป็นต้องถึงขั้นนั้น ภายหลังผู้หญิงคนนี้ก็เข้าแจ้งความ เธอบอกกับตำรวจว่าเสียงของผู้ชายคนนี้คุ้นหูมาก แต่นึกไม่ออกว่าเป็นใคร เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคดีนี้เป็นฝีมือของคนคนเดียวกัน แล้วคนคนนี้ก็น่าจะอาศัยอยู่ในย่านนี้ด้วย ตำรวจไล่สอบถามไปตามบ้านทีละหลัง แต่ก็ยังไม่พบร่องรอยใดๆ จนกระทั่ง 2 เดือนต่อมา เกิดคดีทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ชีวิตขึ้นในเมืองไบรตัน ซึ่งอยู่ห่างจากย่านทวีต โดยใช้เวลาขับรถ 1 ชั่วโมง มาลีฟานโคโม จ่าอากาศโทหญิงวัย 38 ปี อาศัยอยู่ในเมืองไบรตัน รัฐออแทริโอ โคโมเป็นทหารอากาศหญิง ประจำการอยู่ที่ฐานทัพอากาศเทรนตัน ซึ่งเป็นฐานทัพอากาศที่ใหญ่ที่สุดของแคนาดา ในวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2009 ภายในบ้านของโคโม มีคนพบร่างอันเย็นเฉียบของเธอ เธอเสียชีวิตเนื่องจากการขาดอากาศหายใจ ผู้ก่อเหตุไม่ได้ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ 2 เดือนต่อมา เจสสิก้ารอยวัย 27 ปี ที่อาศัยอยู่เพียงลำพังหายตัวไป บ้านของเจสสิก้าอยู่ริมถนน ทางหลวงหมายเลข 37 ระหว่างเมืองไบรตันกับย่านทวีต คืนวันที่ 28 มกราคม ปี 2010 เจสสิก้ากลับมาที่บ้านตอน 4 ทุ่มครึ่ง เธอส่งข้อความหาน้องชายที่ชื่อแอนดี้ วันรุ่งขึ้นแม่ของเธอโทรศัพท์บอกแอนดี้ว่าเจสสิก้าไม่ได้ไปทำงาน แอนดี้จึงรีบไปที่บ้านของพี่สาว แต่ไม่มีคนอยู่ในบ้าน โทรศัพท์และกระเป๋าสตางค์ของเจสสิก้ารวมทั้งบัตรประจำตัวก็ยังอยู่ในบ้าน ดูเหมือนไม่ได้ออกไปไหน หลายวันต่อมา มีข่าวและประกาศตามหาตัวเจสสิก้ากระจายไปทั่วเมือง ทางฐานทัพอากาศเทนตัน ที่อยู่ระหว่างเมืองไบรตันกับย่านทวีต และเป็นสถานที่ทำงานของโคโม ก็ส่งเฮลิคอปเตอร์และจัดทีมค้นหาไปช่วยเหลือด้วย แต่ก็พบเพียงรอยรองเท้าของคนแปลกหน้าบริเวณหลังบ้านของเจสสิก้า 3 วันต่อมา ชายวัยกลางคนชื่อไลท์บาร์เกอร์มาที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งเบาะแสสำคัญ ไลท์บอกว่าในคืนวันที่ 28 มกราคม ซึ่งก็คือคืนที่เจสสิก้าหายตัวไป ตอนช่วงเวลาตี 3 เขากับหลานกำลังเดินทางจากทวีตเพื่อไปทำธุระที่ไบรตัน เขาอยู่บนทางหลวงหมายเลข 37 ขณะที่รถแล่นผ่านบ้านของเจสสิก้า คืนนั้นอากาศหนาวมาก และเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ไลท์นั่งอยู่ตรงที่นั่งข้างคนขับ บนถนนไม่มีรถคันอื่น แล้วจู่ๆเขาก็เห็นรถ SUV คันหนึ่ง จอดอยู่บนทุ่งนาริมถนน บริเวณนั้นคือข้างบ้านของเจสสิก้า ไลท์รู้สึกผิดสังเกต เพราะเดือนมกราคมในแคนาดาอากาศหนาวมาก และยังเป็นเวลาตี 3 รถคันนี้มาจอดทำอะไรอยู่ตรงนั้น แต่ไลท์ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก และขับรถผ่านไป วันรุ่งขึ้น เขากับหลานกลับมาจากไบรตัน ขณะขับรถผ่านบ้านของเจสสิก้า ก็เห็นรถตำรวจอยู่เต็มพื้นที่ เขาจึงนึกถึงรถ SUV คันนั้น และเมื่อเห็นข่าวว่าเจสสิก้าหายตัวไป เขาจึงมาบอกตำรวจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เขาเห็นเมื่อคืนก่อน ตำรวจไปตรวจสอบทุ่งนาข้างบ้านเจสสิก้า อากาศหนาวมาก และไม่มีหิมะตก ถ้าบริเวณนี้เคยมีรถจอด ก็น่าจะยังมีรอยล้อรถให้เห็นอยู่ แล้วบนพื้นก็มีรอยล้อรถจริงๆ และเนื่องจากอากาศหนาวมาก ทำให้ดินแข็ง จึงเห็นรอยล้อรถได้อย่างชัดเจน ตำรวจจึงรีบตั้งด่านตรวจ และเริ่มตรวจสอบรถยนต์ทุกคันที่ขับผ่านทางหลวงหมายเลข 37 ผ่านไป1สัปดาห์ ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ตำรวจดักรถ SUV สีขาวคันหนึ่ง พวกเขาตรวจสอบล้อรถ แล้วก็ปล่อยให้เจ้าของรถขับรถผ่านไป 3 วันต่อมา ตำรวจออนแทรีโอเรียกตัวเจ้าของรถมาสอบถาม คนคนนี้ก็คือพลอากาศเอกรัสเซลวิลเลียม ผู้บังคับบัญชาฐานทัพอากาศเทรนตัน เป็นฐานทัพอากาศที่สำคัญที่สุดและใหญ่ที่สุดของแคนาดา รัสเซลวิลเลียม เกิดเมื่อวันที่ 7 มีนาคม ปี 1963 ในประเทศอังกฤษ หลังจากนั้นก็ย้ายตามพ่อแม่ไปอยู่ที่หมู่บ้านช็อกริเวอร์ รัฐออนแทรีโอ ประเทศแคนาดา ตอนอายุ 6 ขวบ พ่อกับแม่หย่าร้างกัน เขาเติบโตมากับแม่ รัสเซลอยู่โรงเรียนประจำมาตลอด หลังจากเข้าเรียนมหาวิทยาลัย พ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยได้มาหาเขา จากคำบอกเล่าของเพื่อนร่วมรุ่น สมัยมหาวิทยาลัย ครั้งแรกที่เจอรัสเซล เขามีภาพจำที่ไม่ค่อยน่าประทับใจนัก เพราะรัสเซลชอบจัดแจงงานให้คนอื่นทำ ตอนนั้นในหอพักมีกันอยู่ 6 คน รัสเซลก็แบ่งงานให้พวกเขา โดย 2 คนไปซื้อของ 2 คนล้างจาน อีก 2 คนทำความสะอาดห้อง และรัสเซลก็ชอบแกล้งอำเพื่อน เขามักจะซ่อนตัวเข้าไปในห้องพักของคนอื่น ไปซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่หลายชั่วโมง พอเจ้าของห้องกลับมา ก็แกล้งทำให้พวกเขาตกใจ สมัยเรียนมหาวิทยาลัย รัสเซลเคยคบกับแฟนคนหนึ่ง แต่เพียงไม่นานก็เลิกกัน รัสเซลเจ็บปวดกับความรักครั้งนั้นมาก และทำให้เขาตัดสินใจละทิ้งสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ที่ร่ำเรียนมาเป็นเวลา 4 ปี และผันตัวไปเป็นนักบินของกองทัพอากาศ นับว่าเขาตัดสินใจถูกต้องในปี 1987 เขาสมัครเป็นทหารอากาศในเดือนมกราคมปี 1991 ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเรืออากาศตรี ควบคุมฝูงบินทิ้งระเบิดของกองทัพอากาศแคนาดา ในเดือนมกราคมปี 1994 ถูกย้ายไปประจำการที่กองบินขนส่งทางอากาศของกองทัพอากาศในออตตาวา ทำหน้าที่รับส่งผู้โดยสารระดับ VIP รวมถึงข้าราชการระดับสูง และแขก VIP จากต่างประเทศ ในปี 1999 ได้เลื่อนยศเป็นนาวาอากาศเอก ในเดือนมิถุนายนปี 2004 ได้เลื่อนยศเป็นพลอากาศตรี ในเดือนกรกฎาคมปี 2004 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการกองบินที่ 437 ของกองบินขนส่ง ในปี 2005 เขาเคยรับส่งพระราชินีอลิซาเบธและเจ้าชายฟิลิปแห่งราชวงศ์อังกฤษ ในปี 2009 รัสเซลได้เลื่อนยศเป็นพลอากาศเอก ในวันที่ 15 กรกฎาคม ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการฐานทัพอากาศโตรอนโต ในสายตาของผู้บังคับบัญชา นอกจากเขาจะทำงานได้ดีมากแล้ว เขายังมีความนิ่งในสถานการณ์ฉุกเฉิน สามารถตัดสินใจได้ดี และจัดการงานได้อย่างเหมาะสม เป็นคนมีเหตุมีผล ไม่ทำงานด้วยอารมณ์ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของตำแหน่งผู้บังคับการทหาร นอกจากเรื่องงานแล้ว ชีวิตครอบครัวของรัสเซลก็ราบรื่นมาก ในเดือนมิถุนายนปี 1991 รัสเซลแต่งงานกับแมรี่ แฮร์ริแมน แมรี่เป็นประธานร่วมของมูลนิธิโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองของแคนาดา ในเดือนกรกฎาคมปี 2006 สองสามีภรรยาย้ายมาอยู่ที่ย่านออร์ลีนในเมืองออตตาวา รัสเซลมีที่พักแห่งหนึ่งอยู่ในฐานทัพอากาศ และยังซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งไว้ในทวีต ซึ่งใช้เวลาขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงจากฐานทัพอากาศ เนื่องจากแมรี่ทำงานอยู่ที่ออตตาวา โดยปกติเธอจะพักอยู่ที่บ้านในออรีน ส่วนรัสเซลมักจะค้างที่บ้านในทวีต ซึ่งอยู่ใกล้กับฐานทัพอากาศมากกว่า โดยปกติทั้งคู่จะทำงานยุ่ง จึงไม่ค่อยได้เจอกัน รัสเซลมีกิจกรรมยามว่างหลายอย่าง เขาชอบถ่ายภาพ ตกปลา วิ่งจ็อกกิ้ง ตีกอล์ฟ หลังจากได้รับตำแหน่งผู้บังคับการฐานทัพ ก็มีตารางงานแน่นทุกวัน นอกจากต้องไปทำงานตามตำแหน่งแล้ว ยังต้องไปร่วมกิจกรรมต่างๆด้วย ในสายตาคนทั่วไป เขามีบุคลิกที่สง่างาม น่านับถือ ในช่วง 2 เดือนนี้ ในย่านทวีต ซึ่งรัสเซลอาศัยอยู่ ได้เกิดเหตุโจรกรรมตามบ้านพัก 10 กว่าคดี และยังมีเหตุล่วงละเมิด และทำร้ายหญิงสาวจนถึงแก่ชีวิตอีก 2 คดี เมื่อตำรวจท้องที่พบว่ารอยล้อรถของรัสเซลกับรอยล้อรถที่อยู่ข้างบ้านของเจสสิก้าตรงกันแบบพอดิบพอดี ในตอนแรกก็แทบไม่อยากจะเชื่อว่า นายทหารยศพลอากาศเอกที่ดูเป็นคนดีในสายตาทุกคนจะกลายเป็นผู้ก่อเหตุไปได้ ตอนที่พวกเขาตามตัวรัสเซลมาซักถามคำตอบของรัสเซลก็ทำให้พวกเขาตกตะลึง การสอบปากคำใช้เวลาทั้งหมด 9 ชั่วโมง โดยมีการเก็บหลักฐานทั้งลายนิ้วมือ ตัวอย่างน้ำเชื้อ และรองเท้าคู่ที่สวมอยู่ของรัสเซลเอาไว้ด้วย จากการตรวจสอบรองเท้าคู่นี้กับรอยรองเท้าที่พบในสวนหลังบ้านของเจสสิก้าตรงกันแบบพอดิบพอดี ในที่สุดรัสเซลก็ยอมรับผิด เขาเล่าว่าในคืนวันที่ 28 มกราคม เขาไปที่บ้านของเจสสิก้าและล่วงละเมิดเธอ จากนั้นก็นำตัวเธอกลับไปที่บ้านของเขาที่อยู่ในทวีต และอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 24 ชั่วโมง เจสสิก้าพยายามขัดขืนอยู่ตลอด เขาจึงตบเธอด้วยไฟฉาย วันรุ่งขึ้นตรงกับวันเสาร์ รัสเซลทิ้งร่างอันเย็นเฉียบของเจสสิก้าไว้ในบ้าน แล้วเขาก็กลับไปออตตาวาเพื่อใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์กับภรรยา หลังจากหมดวันหยุดสุดสัปดาห์ เขากลับมายังบ้านที่ทวีต และนำร่างของเจสสิก้าไปฝังไว้ริมถนนแห่งหนึ่งในทวีต นอกจากนี้เขายังยอมรับด้วยว่าเหตุการณ์ล่วงละเมิดและทำร้ายหญิงสาว จนถึงแก่ชีวิตทั้งสองคดีในย่านทวีต รวมทั้งคดีโคโมล้วนเป็นฝีมือของเขา เขาก่อเหตุลักขโมยทั้งหมด 82 คดี ขโมยชุดชั้นในผู้หญิงไปหลายพันตัว คดีเหล่านี้บ้างก็เกิดเหตุในออร์ลีน บ้างก็เกิดเหตุในทวีต ซึ่งเป็นบริเวณใกล้เคียงกับที่พักอาศัยของเขา เขายังบอกตำรวจว่าสามารถหาหลักฐานเหล่านี้ได้ที่ไหน รวมทั้ง memory card ที่เขาซ่อนไว้ในบ้าน ซึ่งในนั้นมีภาพถ่ายของหญิงสาวที่เขาเคยล่วงละเมิด และวิดีโอที่ถ่ายไว้หลังจากล่วงละเมิดและสังหารเจสสิก้า ตำรวจถามเขาว่าทำไมถึงยอมรับสารภาพจนหมดเปลือก เขาตอบว่าเหตุผลหลักก็เพื่อให้ภรรยาของผมใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ตั้งแต่ปี 2005 รัสเซลในวัย 42 ปี เริ่มเกิดความชื่นชอบชุดชั้นในผู้หญิงมากเป็นพิเศษ เขาเคยซื้อชุดชั้นในมาลองใส่เอง และถ่ายรูปเก็บไว้ หลังจากนั้นก็เริ่มขโมยชุดชั้นในตามบ้านของเพื่อนบ้าน ต่อมาก็ค่อยๆพัฒนาสู่คดีอาชญากรรมที่ร้ายแรงขึ้น ในวันที่ 21 ตุลาคม ปี 2010 รัสเซลถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตใน 2 คดี จำคุก 10 ปีใน 4 คดี จำคุก 1 ปีใน 82 คดี โดยบทลงโทษทั้งหมดให้ดำเนินการทันที และไม่อนุญาตให้ประกันตัวเป็นเวลา 25 ปี ในวันที่ 22 ตุลาคม ปี 2010 รัสเซลโดนปลดยศทหารอย่างเป็นทางการ รวมทั้งตำแหน่งต่างๆ ที่เคยได้รับจากรัฐบาลด้วย ในฐานะอาชญากร การทำความผิดแบบรัสเซลเป็นลักษณะที่พบได้น้อยมาก เรื่องที่เขาทำไม่ได้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้า แต่เป็นความกระหายและความปรารถนาที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ ซึ่งมีมากเกินไป และเขาไม่สามารถควบคุมมันได้ จึงได้ลงมือก่อเหตุเหล่านี้นายแพทย์ไมเคิลที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาอาชญากรได้กล่าวว่ารัสเซลเริ่มทำความผิดตอนอายุเกือบ 50 ปี และยังชอบใส่ชุดชั้นในผู้หญิง นี่คือพฤติกรรมที่ประหลาดมาก ระหว่างสอบปากคำรัสเซลได้แสดงออกถึงความห่วงใยและขอโทษต่อภรรยา ในชั้นศาลเขาบอกกับผู้พิพากษาว่าผมได้ทำความผิดที่ไม่อาจให้อภัยได้ ทรยศต่อครอบครัว ต่อเพื่อนฝูง รวมทั้งกองทัพแคนาดา การสารภาพที่แสดงถึงความเสียใจเช่นนี้ ก็พบได้น้อยมาก แต่สิ่งที่แน่ชัดก็คือ หากตำรวจไม่ได้หยุดยั้งเขาไว้ พฤติกรรมของเขาก็คงไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา ที่นี่คือสำนักสืบสวนคดีลึกลับ สวัสดีครับ